โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปติดตั้งชุด Happy Kit นะครับจาก EP ที่แล้วนะที่ผมทำการรีวิว ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ EP นี้ก็จะพาไปติดตั้งกันเลย <coughs> ก็เป็นแค่ท่อนบนนะครับชุดนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเรียงปากแหวนกันเลย ตัวอักษรชี้ขึ้นบนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ก็ผมจะเอา แหวนตัวบนนะครับ แหวนตัวบนผมก็จะทำการ ไว้ฝั่ง ID นะครับ ส่วน แหวนตัวที่2นะครับผมก็จะทำการหมุนไว้ฝั่งไอเสียแบบนี้นะครับ ซึ่งทำให้มันเป็นกากบาทนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ กระโปรงลูกเพราะว่าถ้ามันไปอยู่ตรงนี้มันอาจจะทำให้ ระยะคอนลูกมันเยอะกว่านะครับทำให้กำลังอัดเล็ดออกไปได้นะครับ ตอนรอบสูงหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ ฝั่ง ID ก็จะอยู่ตรงกระโปรงลูกพอดีนะครับขอบ ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปในเสื้อสูบด้านนี้ แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน อีกจุดหนึ่งนะครับก็ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ควรชโลมน้ำมัน เพื่อให้เกิดความรื่นนะครับตอนที่เครื่องติดครั้งแรกจะได้ไม่เกิดความเสียหายเยอะนะครับการติดเครื่องครั้งแรกก็ควรจะชโลมน้ำมันเครื่องทุกส่วนนะครับสำหรับอะไรที่ประกอบเข้าไป เราไปใส่กันเลย ID อยู่บนนะ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าลงกลึงหลบวาล์วมาให้ชัวร์หรือเปล่านะครับ เราก็จะใช้เวอร์เนียร์นะครับวัด ระหว่างกลางนะครับว่า มันใช่ฝั่ง ID จริงๆหรือเปล่านะครับ สำหรับด้านนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราวัดกัน อันนี้อยู่34ครึ่งนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม ส่วนอีกด้านนะครับเรามาดูว่ามันจะอยู่เท่าไหร่35นะครับเห็นไหม ฝั่ง ID นะครับมักจะแคบกว่าเสมอก็แปลว่า ลูกสูบลูกนี้นะครับหลบวาล์วมาอย่างถูกต้องนะครับโอเคไปใส่กันเลย หลังจากที่เราประกอบเสื้อสูบไปแล้วนะครับ ก็เช็คดู ระยะหัวลูกว่าเป็นไปตามที่เรากำหนดไหมนะครับ ระยะหัวลูกผมก็จะใช้ตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 0.5 ถึง มิลนึงนะครับสำหรับอัตราส่วนนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ทำการ เผาประเก็นนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ารูปกับเสื้อสูบนะครับ เผาให้มันพอแดงพอแล้วนะครับ อย่าเผานานเดี๋ยวมันจะไหม้ ครับ เราจะเปลี่ยนด้านนิดนึง ให้ความร้อนพอเหมาะนะครับ โอเค เราก็จะรอให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่ง ทำการขัดเล็กน้อยนะครับ เพื่อเอาคราบเขม่าออกนะครับ เพิ่มหน้าสัมผัสนะครับสำหรับ การขัด นี่นะครับ ทาพอบางๆพอให้เอาอยู่ 24 นิวตันเมตรนะครับสำหรับน็อตฝาสูบ เราจะทำการตั้งวาล์วนะครับ ใช้เบอร์ยืนที่ 0.10 กันก่อนนะครับสำหรับ ID เสีย เข้าใส่ นะครับหนืดๆนิดนึง แล้วก็ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้ง mark นะครับ แบบยังไม่มีตัวตั้ง cam นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราใส่ mark ให้ตรงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการตั้งวาล์วนะครับ พอเราตั้งวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการหมุนเครื่องนะครับ ไปจังหวะ overlap นะครับ ก็ mark ก็จะทำการชี้กลับ ไปที่หลังเครื่องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัว mark คลายตัว น็อตตั้ง cam นะครับ เพื่อให้มันหมุนให้มันบิดได้นะครับแบบนี้ โอเคครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ mark ตัวล่างนะครับ มันจะมีขีดนะครับ ตัวขีด TDC นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นขีดแหลมๆข้างในนี้นะครับ แล้วก็ให้ขีดนี้ตรงนะครับ แล้วเราก็จะทำการ ขยับมันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นแบบเบื้องต้นนะครับ ผมก็กำลัง สั่งตัวตั้งแคมไปนะครับ ตอนนี้กำลังมาส่งนะครับ ก็เดี๋ยว EP หน้าผมก็จะมาตั้งแคมให้ดูนะครับ แบบแม่นๆเลย แต่ EP นี้เราก็จะทำการประกอบติดเครื่องไปก่อนนะครับ เพราะว่าจะ run-in ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิ่ง test ทดสอบจริง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งกันต่อ พอเราหมุนไปแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆนะครับ ให้ mark มันตรงนะครับ แล้วก็ดันขึ้นลงเล็กน้อยแบบนี้เลย แล้วก็กลับมาที่ mark ให้ตรง ดันขึ้นดันลงนี้นะครับ สัก 2-3 ทีก็ได้ แม่งบาดละ บาดนิ้วละ นี่นะครับ สังเกตนะครับ ว่า mark มันจะตรงนะครับ ขีดตรงล้อแม่เหล็กกับในเครื่องนะครับ จุดนี้มันก็จะตรงกัน แบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดู ตรง mark ตรงนี้นะครับ ทำการขันล็อกเลยนะครับ อย่างเบามือนะครับ เพราะถ้าขันแรงเดี๋ยวมันจะ เคลื่อนนะครับ เราต้องค่อยๆใส่มันเข้าไปก่อน แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขันแรงเลยมันจะเลื่อนได้นะครับ เราต้องแบบยึดทุกตัวให้เท่ากันก่อนนะครับ ก่อนจะขัน ก็การทำแบบนี้เป็นการตั้งแคมที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอะไรวัดเลยนะครับ แล้วก็ทำการล็อกแน่นเลย โอเค ก็ลองดิ้นดูนะครับว่ามัน ล็อกหรือยังนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งแคม4วาล์วแบบไม่มีเครื่องมือนะครับ ก็ตอนนี้ประสบปัญหานะครับไอตัวดันโซ่นะครับ โซ่เราลิ้นตึงเกินนะครับ เพราะว่าผมใส่แปรงสะพานโซ่ตัวล่างนะครับ ก็ใครที่ทำแบบนี้ก็ควรจะเปลี่ยน ตัว ลูกยางดันโซ่นะครับ ให้เป็นของเดิม เพราะว่า ของแต่งเป็นซูเปอร์ลีนนะครับ มันหนากว่าของเดิมมากนะครับ มันเลยทำให้โซ่มันตึงมากเลยนะครับ ทำการเจียออกครึ่งหนึ่ง ให้มันเท่ากับของเดิมนะครับระยะ เพราะว่าตอนใส่เข้าไปแล้วโซ่มันตึงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับ พอเราทำการขันน็อตปุ๊บ เหมือนสปริงมันยันในนี้นะครับ เพราะว่าระยะกด ตัวนี้มันสูงกว่าเดิมนะครับ ว่าง่ายๆคือโซ่มันตึงกว่าเดิมนะครับ มันก็จะแบบนี้ครับแทบไม่มีระยะเลย ตึงจัด ไอตัวนี้ก็คือยุบไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าสปริงมันนั่งแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการเจียตรงนี้ออกนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันมีระยะของสปริงนะครับ ตัวดันโซ่ โอเค พอผมคลายน็อตนะครับ มันก็จะมีระยะทันทีนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นของเดิมนะครับ มันก็จะได้ระยะกดสปริงเพิ่มนะครับ แบบพอดีเลย หลังจากที่เราไปเจียมาแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้เลย ติดตั้งกัน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูระยะกันเลย ว่าจะอยู่ประมาณไหน นี่ครับ ก็จะมีอันนี้มากขึ้นนะครับ ระยะกดของตัวดันโซ่อัตโนมัตินะครับ นี่จะเป็นจังหวะที่มันโซ่ตึงนะครับ เดี๋ยวเราไปหมุนเครื่องก่อน หมุนสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันเข้าที่ นี่นะครับ รถก็จะมีระยะกดมากขึ้นนะครับ ไม่ตึงกันไป เพราะว่าถ้าโซ่ตึงกันไปมันก็จะเป็นภาระเครื่องอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบส่วนที่เหลือกันนะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวเฉียวชนไหมนะครับ ไป น้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้ก็เป็นโมตุล 5001 นะครับ เป็นกึ่งสังเคราะห์ที่คุณภาพดีกว่าสังเคราะห์ร้อยบางตัวนะครับ หัวเทียนนะครับ เข็มเท่านั้นนะครับสำหรับ4วาล์วถ้าอยากให้วิ่งดีก็ต้อง NGK Racing ไปติดตั้งก็มาดูงานคอท่อนะครับ เป็นสเปคของ4วาล์วโดยเฉพาะ ท้ายก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับสำหรับ4วาล์วเพราะว่าเราเครื่องมันสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย เราจะลองเบิ้ลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอด่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป run-in ก่อน แล้วก็เดี๋ยว EP หน้าก็จะมารีวิวแบบเต็มๆนะครับสำหรับสเปคเครื่องยนต์ 57 4 วาล์วนะครับ ชักศูนย์ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TK นะครับ โอเค